รีวิวอาหารในตลาดเซฟวันโก ด้วยงบ ห้าร้อย บาท เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้กินหยังแน่ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมาเซตโต๊ะก่อน เอาเสื้อตัวเองได้เซตนะ เพราะว่ามื้อที่ไปนั้นฝนตก มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลย เป็นต็อกบ็อกกี ราคา ห้าสิบเก้า บาท หรือว่า หกสิบเก้า นี่แหละจื่อบ่ได้ละ กินไปคำแรกคือแป้งนุ่มบ่แข็งเลย แล้วก็รสชาติตัวต็อกบ็อกกีนี่ก็แซ่บ ส่วนตัวเป็นสามเหลี่ยมอันนี้ยูมี่บ่ฮู้ว่ามันคือหยัง คล้ายๆลูกชิ้นปลาเลย แต่ว่าแซ่บอันนี้มาก สำหรับยูมิให้เก้าเต็มสิบเลย ขอหักคะแนนนึงเพราะว่าถ้าน้ำข้นก็นี่น่าจะแซ่บกว่านี้ อย่างต่อมาก็จะเป็นยำ บ้านค่อยเอิ้นยำข้าวปุ้นเนาะอยู่ไทยน่าจะเอิ้นยำขนมจีน ตัวนี้แม่นเป็นยำใส่ปลาทูกับหมูยอน้ำแด่อันนี้คือสิบเต็มสิบเลยทุกคนแบบแซ่บอหลี เท่าที่เห็นน่าจะมีฮ้านเดียวในตลาดเซฟวันเลย รสชาติดีเลยบ่ได้เผ็ดหลาย ถ้าไผมาแนะนำให้ลอง อย่างต่อมาจะเป็นน่าจะฮอทดอกชีส ตอนแรกคือเขาเจ้าถามอยู่ได้ว่าสิให้โฮยให้หรือว่าโฮยเองก็เอาความมั่นใจอยู่ใส่มาฮูย่านว่ามันบ่กรอบหั้นนะ ก็เลยเอามาโฮยเองรู้สึกว่าลำบากกว่าเก่าอีก มาทุกคนคำแรกอันนี้แม่นราคา เจ็ดสิบเก้า บาท อันใหญ่แล้วก็ชีสหลายแฮง ส่วนรสชาติท่านก็กรอบๆเค็มๆ แล้วก็มีรสชาติของซอสที่เราโฮยไป ส่วนอีกครึ่งนึงทางในจะเป็นไส้กรอกไส้กรอกคือแท่งใหญ่ มาเดี๋ยวให้น้องลองซิมแน่ เพราะว่ามันตาเขียวซะแล้วเมื่อกี้นี้นะ มาทุกคนขออีกสักคำนึงซะ ตอนที่นอนพักอยู่นี่ก็คือหิวอีกและอยากกินอีก สำหรับตัวนี้ให้สิบเต็มสิบเลยส่วนตัวคือมาก และยูมี่นั่งรีวิวแป๊บเดียวคือน้องค่อยกินตอกบอกกี้เบิดแล้ว คือยูมี่หาก็ได้กินตอนเดียวนึง ก็เลยจ่าตีซะเว้าย่อที่จริงทุกเฮาฮักกันอย่างต่อมาจะเป็นอันนี้ ตัวนี้ค่อยบ่ฮู้ชื่อคือกันถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกแน่ อันนี้แม่นกล่องละ สี่สิบ บาท สามารถคะได้ก็จะว่าน่าจะเป็นคะอันที่เขียวๆกับอันขาวๆ ส่วนรสชาติหันก็ถือว่าแซ่บเลยไส้ทางในจะหวานๆ และก็มันๆจากถั่ว ให้แปดเต็มสิบเลยสำหรับขนมอันนี้ แล้วที่พีก็คือมีปิ้งไก่ไม้ละห้าบาทนำนี่ก็แม่นไม้ละห้าบาทค่อยซื้อมาหกไม้สามสิบ บาท หัวใจมันเนาะที่ค่อยซื้อมาก็คือแซ่บหวานๆดี คะแนนสำหรับค่อยคือสิบเต็มสิบ ส่วนอันต่อมาจะเป็นซูชิคำละห้าบาท รสชาติก็คือทั่วๆไปที่เรากินตามตลาดเลย เบิดนี่แม่นสามสิบห้าบาท ส่วนตัวขอหักสามคะแนน เพราะว่าตอนที่ซื้อแล้วนั้นเห็นเส้นผมอยู่ในซูชินำ ส่วนตัวนี้จะเป็นบ้าบิ่งกล่องละ สามสิบ บาท ซึ่งยูมิมักกินแฮงขนมอันนี้นะกะเสียวออกยากหน่อยนึงเพราะว่าอยากติดๆกินไปก็แนมเบิ่งพุงตัวเองไปเพราะว่ามันเริ่มบ่ไหวแล้ว ตัวเนื้อบ้าบิ่นก็คือนุ่มๆ และก็เนื้อมะพร้าวก็หลายสำหรับค่อยให้แปดเต็มสิบเพราะว่าเคยเจออันที่แบบมันแซ่บกว่านี้นะก็ซื้อตัวนี้มายี่สิบบาท แต่ว่าสิบ่กินให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเราสิกินอันที่เราแกะทั้งเบิดก่อน ขอบอกก็เลยว่าทั้งหมดที่เรารีวิวไปนั้นใช้เงินตัวเองทั้งเบิด และก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น หวังว่าทุกคนจะมักคลิปนี้กันเด้อ